การตายของนายพันคำกองว่าร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลเป็นคดีแรก วันนี้นะครับนายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนกรณีการตายของผู้ร่วมชุมนุมทางการเมืองเมื่อเดือนเมษายนพฤษภา 2553 จำนวน 89 ศพได้แถลงผลการประชุมของพนักงานสอบสวน ว่าที่ประชุมมีมติร่วมกันให้ดำเนินการแจ้งข้อหากับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบสูงสุดของสอช.และนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีผอ.สอช.ว่า ร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 83 84 และ 288 ทั้งนี้สืบเนื่องจากศาลยุติธรรมได้มีคำสั่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 ในคดีการไต่สวนเหตุการตายของนายพันคำกองว่าการตายของนายคำเกิดจากถูกกระสุนปืนของทหารที่เข้าปฏิบัติการตามคำสั่งของสอช.และศาลยุติธรรม